อ่ะขอนมดูด อ่ะนอนลงไปทีนี้นอนลงนอนเออ น้าก็ต้องเลี้ยง น้าก็ต้องให้มาอยู่อีกโอ้ย รออยู่นี่นะ เดี๋ยวเอาเพื่อนมาให้ โอเคนะ โอเค แล้วโอเคอย่างเงี้ย มาแล้วครับ เอาเพื่อนมาฝากแล้ว เด็กๆไม่ได้ <laughs> ไม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ทุกตัวเป็นมิตรทุกตัวเป็นมิตร นอนเลยนอนเลยมันไม่ทำอะไรหรอกข้าเจ้ามัน
มันเลียน้ำ
มันไม่เลีย
มันเลีย
เห็นไหมข้าเจ้าไม่ทำอะไรเลยเห็นไหมข้าเจ้าเป็นเด็กดี เห็นไหมน่ะ
มันตีมันตีอะไร
มันบอกว่ามันมันปัดฝุ่นให้น้องภูมิอยู่ว่าเอ้ยน้องภูมิมานอนห้องมันนะเดี๋ยวข้าเจ้าปัดฝุ่นให้นะข้าเจ้าบอกกวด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 เห็นไหมข้าเจ้ากำลังปัดฝุ่นให้ข้าเจ้ารักน้องภูมิไง เห็นไหมในกำลังทำความสะอาดให้น้องภูมินอนนะ นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมมันกำลังทำความสะอาดให้น้องภูมินอน เห็นไหม นี่ ข้าเจ้าเป็นหมารักเด็กเนี่ยเห็นไหมกำลังทำความสะอาดให้น้องภูมินอน
มันเลียอยู่
กำลังทำความสะอาดไง เนี่ยเห็นไหมอืมทุ่ม เด็กน้อยตัวนี้
ดูด
ขี่กับบ้านเลยที่เมนแต่ว่า ลูกผู้ใดวะ
เว้ย
เป็นลูกผู้ใดนี่
อะไร
มาแล้วอันนี้สากก็มาอืม
มันจะโอ้ยมันอยากกัด
ของใครอ่ะ
ของน้องภู
อะไรน้องของน้องภูมิ
มันปัดฝุ่นให้น้องภูมิ
อะไรใช่ปัดฝุ่นให้น้องภูมิเขาเจ้าน่ารักไหมดูสิเขาเจ้าปัดฝุ่นให้น้องภูมิเออ
หนู หนูจับ
เออ
ปัดฝุ่น
นี่เออมันปัดฝุ่นอยู่
หนูเช็ด
ใช่ที่นอนมันฉกกระปรก
หนูเช็ด
อืมแต่มันเช็ดช่วย เห็นไหม
โอ้ยอย่าอย่าน้องควรแน่
มัน มันดูด
กิน
มัน มันดูดนมน้องภูมิ อย่าดูดนมน้องภูมิบอกกันดิ
อย่าดูน้องนะ
อร่อยไหมถามดิ
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ
ไม่อร่อย
อร่อยสิเห็นไหมน่ะ ไม่งั้นจะกินเหรอ
มันไม่กินแล้ว
ก็แบ่งกันกินแล้วน้องภูมิชิมดูดิอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ตรงกลางระหว่างนี้ เออนอนลง เออ นอนลงนอนลง หลานมาฝากร้านให้เรียก อ่ะนอนลงนอนนอนทีเนี้ย นอนลงเออ นอนเออทีนี้ห่มผ้าห่ม ห่มผ้าห่มด้วย เปิดพัดลมนะห่มผ้าห่ม เออ นั่นแหละ มันจะมาฝากร้านให้เลี้ยง ฝากเองนะ เดี๋ยวพี่แบงค์เอาออกไปให้
ถ้าหนูก็ต้องคุย
อ๋อรักข้าวเจ้าที่สุดเหรอหอมหอมข้าวเจ้าสิ หอมหอม
เรีย